ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเจ๊ตังนะคะท่านผู้ชม มื้อนี้เป็นวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 นะคะ เจ๊ตังกำลังสิเดินทางไปลานตมลองเบิ่งนะคะท่านผู้ชม ว่าสิไปเบิ่งสะก่อน ถ้ามีโอกาสส่องตัวเลขโชคลาภมาฝากกะสิส่องให้เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ แต่ว่าก่อนที่สิไปส่องตัวเลขโชคลาภอยู่ลานตมนะคะ กะว่าสิโทรหาตัวเลขโชคลาภกับพ่อใหญ่บั้งไฟแสนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อยู่ลานตมงวดที่แล้วเฮาเห็นตัวเลข 57 ตรงๆนะคะ แฟนคลับบอกให้แอดไปส่องตัวเลขอยู่นะคะ จริงๆแอดกะคิดอยู่ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่เพิ่นอาจจะบ่อยากให้เฮาไปเนาะ ท่านผู้ชม กะบ่เป็นตามาดอกพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นกักสถานที่นะคะ กักบริเวณนะคะ แต่ว่าเฮาไปเบิ่งก่อน เพราะว่าคันคนบ่หลาย คันเฮาขออนุญาตเข้าไปได้ เฮาก็สิไปขอส่อง เพราะว่าคันบ่มีคนก็คือสิบ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วเข้า 57 ตรงๆนะแม่พี่น้อง แอดเจ๊ตังส่องเนาะ ได้ 357 แฟนคลับก็เลยอยากให้แอดไปส่อง แต่ว่าก็อยากบอกพี่บอกน้องอยู่เด้อค่ะว่า งวดนี้เจ๊ตังมีเส้น มีเส้นกับตัวเลขนะ งวดนี้อะ ต่องวดน่ะ ต่องวดน่ะ แอดเห็นที่ไปส่องต่องวดเลย มื้อเลขออกเลย เจ๊ตังเห็น 730 แต่แรกนะคะ ได้ลงคลิปไปบอกแฟนคลับแฟนช่องแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้บอกไปแล้วนะคะ 730 นะคะ ที่ไปส่องมื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่านะคะ ในคลิปนี้แอดมินจะโทรหาพ่อใหญ่บั้งไฟแสน เดี๋ยวสิลองเบิ่งไว้พ้อเพิ่นสิรับสายบ่เนาะ บ่ได้โทรหาเพิ่นโดนแล้ว เดี๋ยวลองเบิ่งเด้อท่านผู้ชม ผู้ใดเข้ามาก็เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้คือหน้าซีดปากซีด <laughs> ทาลิปสติกจักหน่อยแหน่ มันสดชื่นเนาะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อันพอดีว่าแอดเจ๊ตังอยากขออนุญาตคุยกับพ่อบั้งไฟแสนนะจ้า
อ๋อ จ้า
บ่รู้ว่าอัน จ้า
จ้า อยู่จ้า
บ่ โอ้ คิดฮอดอยู่เด้อ บ่ได้โทรมาโดนแล้ว เกรงใจว่า พ่อหวัดดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ คิดฮอดอยู่เด้อพ่อ สำบายดีบ่น้อ
หาเบอร์ก็บ่เจอ
คือบ่อัน <laughs> บ่ได้โทรหากันโดนแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ หาเบอ เจ๊ตังค์บ่เจอว่าสิโทรไปฮอดว่าหันก็ได้
อีพ่ออีพ่อโทรศัพท์สงสัยมันเสียอีกจักเป็นอีหยังเขาเจ้าว่าเจ๊ตังเป็นหยังคือโทรบ่ติดว่าซั่น คนหลายคนที่โทรหาเจ๊ตังนะเขาเจ้าว่าโทรบ่ติดบ่รู้ว่าผู้ใดไปล็อกเบอร์หรืออิหยังก็บ่รู้อัน0047นั่นแหม ก็เลยเปลี่ยนเบอร์ใหม่แม่พ่อเดี๋ยวเอาเบอร์นี่ล่ะพ่อพ่อ save เบอร์อันแอดไว้แน่เด้อ
ครับเดี๋ยวจะให้เขาเมมเบอร์ไว้ให้ไป
เดี๋ยวอันโทรเบอร์มาหนูจังสิโทรไปหา
ครับ
โทรศัพท์ก็เฮียอีพ่อเฮียอีกแล้วไปหาตามโทรศัพท์อีก โอ้ยจะแม่นซวยคักซวยแน่สงสัยสิถือเลขบ่น้องงวดนี่
ไหนไหนถือว่า
อีพ่อเลขนั้นได้อยู่แต่ว่ามันหักอันคือว่าหั่นล่ะ ลูกก็เลยสิมาขอโศกกับพ่อให้ฝากแฟนคลับได้ดูเนี่ย
มันใกล้สิออกแล้วเขาสิบ่ว่าเอาเลขเขาจะบอก
เนี่ย เอาก็เฮาเฮ็ดสูตรไว้มันไปตามสูตรก็จักสิว่าจังไดล่ะเนาะพ่อเนาะ
เอาตามสูตรเขาล่ะเนาะ
เอาเฮาก็สิเอาให้ซะก่อนล่ะตัวเนาะ ถ้าเกิดว่าเอาให้ไปแล้วบัดนี้ ฮอดงวดหน้าเฮาก็ลงก่อนหมู่ตัว <laughs> ค่ะ
งวดหน้าก็ดี เอาลงไปแค่ วันที่7 8โน่นวันที่ 2นั่นสิ
ต่องวดเลยเนาะพ่อเนาะแมนแมนแมน
เอางวดก่อนหมู่เลย
ค่ะ ค่ะพ่อ เอาอันแอดมินสิจดได้บานนี่ ค่ะพ่อ ให้พ่อเป็นผู้เว้าอยู่ในรถก็สิจด เด้อเด้อเขียนกันพี่น้องนะคะใจเย็นๆเด้อแฟนคลับแฟนช่อง ผู้ใดที่ เอาพระเจ้าอันหยังบุญวันนี้
กองบวช
กองบวชบ่ เดี๋ยว สมุดปากกา เอาปากกาก็ว่างอะไรเมื่อกี้นี้ไปใช้ล้นไปใช้แล้ว โอเคค่ะพ่อ
เออเอา
ค่ะพ่อ
สามตัวสามตัวมาหนึ่งตัว เลข2 3 4นั่นแหละ
2 3 4
เออ
ค่ะ
หนึ่งตัว
มาหนึ่งตัว2 3 4มาหนึ่งตัวค่ะ ค่ะพ่อ
นี่ก็ ไปจับคู่เนาะ
ค่ะ
82 83
82ค่ะ 83ค่ะ
92 93
92 93ค่ะพ่อ
93 เลยบ่
ค่ะพ่อ
02 03
02 03ค่ะ
เออ 80
80
เออ เอาแค่นี้แหละเนาะ
82 83 92 93 02 03 80บ่พ่อ
แม่น
อ๋อค่ะ 246
สามตัวเนาะบาดนี้
ค่ะพ่อ
493
493ค่ะ
403
403
482
482ค่ะพ่อ
เออ มีสามคู่นี่แหละ
อีพ่อก็บ่ได้ให้หลายเด้เนาะพ่อเนาะ
อ่ะ
บ่ได้ให้หลายเด้ กะตัวเลขกะตรงๆบ่พ่อ บ่ต้องกลับบ่ คือให้กลับบ่นี่ค่ะ
ตรงๆบ่ต้องกลับเลย
อ๋อ จังบ่ได้ลงทุนหลายเนาะพ่อเนาะ
เออ
ค่ะ
หลักร้อยเด้อบาดนี้ หลักร้อย
หลักร้อยตัวใดพ่อ
940
หลักร้อย 940
เด่น 4
เด่น 4
เออ หลักหน่วยเด่น 3
หลักหน่วย ค่ะ
เด่น 3 เหรอ
ค่ะพ่อ
เออ หลัก 10
ค่ะ
หลัก 10 เด่น 8 รอง 9
เด่น 8 รอง 9 ค่ะ
เบิ่งมีแค่นี้ล่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตทวนตัวเลขนิดนึงนะพ่อเนาะ ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขของคุณพ่อใหญ่บั้งไฟแสนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปแรกๆที่คุณพ่อเคยให้นะคะ ตัวเลขกับเขานะคะ ซึ่งงวดนี้นะคะ แอดกะห่างคุณพ่อมาโดนหาเบอร์โทรกันบ่เจอพี่น้อง มื้อนี้ขออนุญาตเอาตัวเลขโชคลาภมาฝากแฟนคลับแฟนช่อง แล้วก็ขออนุญาตคุณพ่อตัวเลขลงนะคะ เพื่อได้เป็นการแบ่งปันโชคลาภให้กับแฟนคลับแฟนช่องเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะคะ เดี๋ยวแอดขอทวนตัวเลขนิดนึงนะคะท่านผู้ชม เลขเด่นที่ว่า 2 3 4 นี่เป็นเลขล่างบ่พ่อ
บน บน
อ๋อ เป็นบน
เออ เป็นบนเด้อ อยู่ท้ายพร้อม
อ๋อ เป็นบน 234 ที่ว่ามาหนึ่งตัวนี่แม่พ่อ
เออ เออ มาหนึ่งตัวนี่ อยู่หลักหน่วยเลย
อันนี้คืออยู่หลักหน่วยเลยแม่นบ่พ่อ แต่ว่าเด่นสุด เด่นสุดนี่สิเป็นตัวใดพ่อ
เด่นสุดนี่คือ 3
อ๋อ เด่นสุดหลักหน่วยนี่คือ 3 เนาะพ่อเนาะ
คือ 3 รอง 2
ค่ะ เด่น 3 รอง 2 เนาะพ่อเนาะ จับคู่คือ 82 83 92 93 02 03 แล้วก็ 80 เนาะพ่อเนาะ
แม่น
นะคะ ส่วนหลักหน่วยนี่เด่น 3 หลัก 10 นี่ 18 เด่น 8 รอง 9 เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ บัดนี้สามตัวเด้พี่น้อง สามตัวเนาะ พ่อให้ 493 นะคะ แล้วก็ 403 482 ค่ะท่านผู้ชมนะคะ หลักร้อยนี่คุณพ่อเพิ่นบอกว่า เลขเด่นนี่สิมี 940 เด่นที่สุดคือ 4 บ่พ่อ
เด่นที่สุดคือ 4
หลักร้อย ค่ะ เด่น 4 รอง 9 เนาะพ่อเนาะ ค่ะ พ่อ ลูกถามแน่ งวดที่ผ่านมาลูกก็บ่ได้ตามเนาะ เลขเข้าอยู่บ่พ่อ
งวดที่ผ่านมาน่ะหาเบอร์เจ๊ตังบ่เจอ ติดต่อก็บ่ได้
บ่ มัน
หาบ่เจอ บัดนี้ก็เลยเบิ่งไปเห็นบ่าวแอมเพิ่นกับพ่อเทืองเนาะ
ค่ะ
แต่พ่อก็โทรไปถามอยู่
ค่ะ
หาเบอร์เจ๊ตังบ่เจอว่าซั่นเนาะ
ค่ะ
ก็ให้เลขเพิ่นไปอยู่
อ๋อ
ให้เพิ่นไปนั่น 594
ค่ะพ่อ
เออ 594 แต่ว่าใกล้มื้อสิออก พ่อเพิ่นมา
แสดง
ให้เอาเป็ดใส่ว่าซั่น
แสดงว่าเพิ่นเอาลง แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกเบอร์อันเจ๊ตังให้พ่อเนาะ
เออ เพิ่นบอกเพิ่นจดไว้ซื่อๆ
โอ้ ค่ะพ่อ
แต่ว่าจดไว้เบิ่งซื่อๆ เพราะว่าหาเบอร์เจ๊ตังบ่เจอว่าซั่นเนาะ
เอา บัดนี้ได้โชคลาภแล้วพี่น้องเนาะพ่อเนาะ งวดนี้มั่นใจอยู่บ่คะคุณพ่อคะ
งวดนี้มั่นใจอยู่
บ่ มั่นใจ บัดนี้จับคู่พ่อ เอาให้เจ๊ตังวงแขนๆ ให้จักชุดแน่นะ
เออ
<laughs> เอาแขนๆ ให้จักชุดแน่ จับคู่นี่แหม
เออ จับคู่
สองตัวนะพ่อ คัดแขนๆ เนี่ยค่ะ
แขนก็ 93
93 ค่ะพ่อ
เออ แล้วก็ 93 ก็จักสองตัวเนาะ
ค่ะพ่อ
93 กับ 80 นี่นะ
อ๋อ ค่ะ สำหรับเลขสองตัวแขนๆ เนาะ เน้น 93 กับ 80 นะพ่อเนาะ ค่ะ ท่านผู้ชมพิจารณาไว้นะคะ จับแขนๆ ให้คือ 93 และ 80 นะคะท่านผู้ชม วันนี้สามตัวค่ะ คุณพ่อคะ
สามตัวก็ 493
493 พี่น้อง
493 480 นี่นะที่พ่อว่าสิซื้อ
493 กับ 4 หยังก็พ่อ
480 403 482 เนี่ย พ่อว่าสิซื้อสี่คู่นี่
อ๋อ ค่ะ มันมี 493 403 กับ 482 พ่อให้เอา 480 ลงอีกชุดหนึ่งบ่
เออ 480 ก็มันจะมีอยู่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคู่
ค่ะ
อันหกคู่ที่สามตัวน่ะ เห็นแล้ว ทีนี้ 482 483 480 492 493 403 ที่พ่อเขียนไว้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ แต่ว่าพ่อนั้น พ่อสิให้เน้นนะ คือพ่อสิให้เน้น 493 กับ 480 ติค่ะ
แม่น
ค่ะพ่อ
เน้นสองคู่นี่แหละ
ค่ะ ให้โชคๆ แฟนคลับโชคๆ มันๆ เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อหลายๆ เด้อที่ให้แนวทางแฟนคลับแฟนช่องค่ะ
งวดหน้าต่องวดนี่ก็ค่อยก่อนหมู่เลย
งวดหน้าให้พ่ออันกับเจ๊ตังเอาคลิปลงแต่เว็นเนาะพ่อเนาะ
เออ ลงแต่เว็นเลย
จังบ่ได้ลอกว่า ย่านว่าจังสิบ่ได้ตรงผู้ใดเนาะ
เออ ให้ก่อนเขาเลย
ค่ะ
วันที่ เลขออกวันที่ 1 นี่ วันที่ 2 ตอนบ่ายนี่ได้เลย
โอเคค่ะพ่อ เดี๋ยวจังใดถ้าเกิดว่าเลขออกก็จังโทรหากันเนาะ อาจจะโทรหากันได้วันที่ 1 ก็สิลงที่ 1 ได้วันที่ 2 ก็สิลงวันที่ 2 เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ คุณพ่อขอบคุณหลายๆ อยู่ดีมีแฮง
ครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณคุณพ่อใหญ่บั้งไฟแสนเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้แนวทางโชคลาภมานะคะ เจ๊ตังก็ได้เบอร์เพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วตัวเลขเพิ่นก็เข้าอยู่ แอดเจ๊ตังบ่ได้เอาลงก็ขอโทษขออภัย ถือว่าเฮามาตามตัวเลขใหม่ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินนำเด้อพี่น้องเนาะ อันที่ว่าโยกเยกโยกเยกนี่ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ นั่งอยู่รถทางมันบ่ดีนะคะ ทางบ่ดีเฮาก็ค่อยไปก็โยกเยกจังซี่แหละพี่น้อง ผู้ใดอยากให้กำลังใจก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่เนาะ กดไลค์กดแชร์ ใครยังบ่กดติดตาม กล้องข่อยปีนพี่น้อง ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ อ๋อ พี่น้องกล้องเต้นเลย